ความรักเนี่ยเรื่องเซ็กหรือว่าเรื่องบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลายคู่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของผู้ชายอาจจะเล็กลังเร็วไร้ลีลานะคะ หรือว่าเรือล่มปากอ่าวเข้าไปปุ๊บผู้หญิงยังไม่ได้เอ้ยครั้งที่สองเลยไปแล้วอ่ะมันซึ่งมันทำให้แบบ เสียอารมณ์ หมดอารมณ์ไปเลยอ่ะนะแล้วก็หรือว่าผู้หญิงบางคนเนี่ย ไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Mountain Bird นะคะตัวนี้เนี่ยเขาเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพต้องบอกว่าในนี้เนี่ยบำรุงสุขภาพยังไงอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสมุนไพรที่มีประโยชน์หลากหลายตัวเลยอย่างเช่นเกากี้กระชายดำนะคะแล้วก็ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือกเนี่ยไม่ได้เป็นตัวตัวนะแต่ว่าเขาเป็นสมุนไพรที่มีชื่อเรียกว่าปลาไหลเผือก แล้วก็จะมีเป็น แอล-อาร์จินีน นะคะแล้วก็จะมีเป็นซิงค์และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศบำรุงเรื่องฮอร์โมนทางเพศได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะและที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วยไปกระตุ้นการหลั่ง growth hormone นะคะในร่างกายของเราอย่างที่บอกว่าจะช่วยให้ ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นตื่นตัวขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นเบาหวานบางคนบอกว่า แฟนเขาเนี่ยเป็นเบาหวาน แต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของเรื่องบนเตียงมากๆเลยอะ่ะแต่อยากให้ทานตัวนี้ทานได้ไหมต้องบอกว่าทานได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมจากซูคราโลสซึ่งให้ความหวานแทนน้ำตาลอยู่ในนี้ด้วยนะคะวิธีการทานก็ง่ายๆเลยวิธีการดื่มเนี่ยก็คือคุณชงในน้ำร้อนปกติเพราะเขาเป็นกาแฟนะแล้วก็ก่อนที่คุณจะมีกิจกรรมที่มันตื่นเต้นเนี่ย ดื่มก่อนสามสิบนาทีนะคะได้ผลแน่นอนนะคะมันจะทำให้คุณตื่นตัวขึ้นอย่างที่บอกว่าเล็กหลังเร็วไร้ลีลาอ่ะถ้าสมมุติว่าเล็กแล้วหลังเร็ว มันไม่มีลีลาต่อแล้วค่ะคุณดังนั้นเราต้องมาเพิ่มต้องบอกว่ามาเพิ่มฟิล <laughs> เพิ่มความรู้สึกให้กับร่างกายของเรานะคะซึ่งกาแฟตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจะช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศหญิงเพศชายจะทำให้คุณรู้สึกตื่นตัวขึ้นดังนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้ต้องไปหามาดื่มกันนะคะต้องไปหามาดื่มเลยเพราะว่าคุณจะได้มีความสัมพันธ์รักแน่นแฟ้นแล้วก็รักกันไปนานๆจะไม่มีปัญหาเรื่องบนเตียงหรือเรื่องเซ็กอีกเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวก็จะทิ้งช่องทางการซื้อไว้ให้ตรงนี้ข้างบนนะคะอย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะ